ตัวอย่างข้อที่สามนะครับ นะครับ เราจะทำการหา Gaussian elimination หรือว่าการกำจัดแบบเกาส์นั่นเองนะครับ ด้วยวิธีเกาส์ Gaussian elimination to solve the system the systems of linear equation นะครับโจทย์ที่จะให้จะเป็นระบบสมการเชิงเส้นมานะครับ สอง ดับเบิลยู ลบ x ลบ สาม วาย บวกด้วย z เท่ากับลบเก้า w บวก x บวก y ลบ สอง z เท่ากับสิบ สาม w บวกด้วย สอง x ลบ สาม y ลบ สี่ z เท่ากับหก ลบ w ลบ สี่ x บวก y บวก z เท่ากับหก นะครับ ให้เป็นระบบสมการเชิงเส้นมานะครับ สี่ สมการด้วยกัน วิธีทำนะครับ ในการจะแก้สมการของระบบสมการเชิงเส้นนะครับ โดยใช้วิธีการของ Gaussian Elimination เริ่มจาก step ที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำการแปลงจาก equation เนี่ยครับให้เป็นในรูปแบบของ matrix นะครับ เราจะแปลงจากในรูปแบบ matrix เนี่ยครับให้เป็นในรูปของ augmented matrix นะครับ ภาษาไทยก็จะเรียกเป็น matrix แต่งเติมนั่นเองนะครับ จากเดิมจากสมการนะครับ เราก็ทำเป็น matrix แต่งเติม ก็คือการนำค่าสัมประสิทธิ์ของหน้าตัวตัวแปรของแต่ละสมการมานะครับ คือ สองลบหนึ่งลบสาม หนึ่ง อันนี้ก็เก้านะครับ output หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งลบสอง สิบ สาม สองลบสามลบสี่ หก นะครับ ลบหนึ่งลบสี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ในรูปแบบของ augmented matrix นะครับ อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับ ถัดมาเราจะเริ่มทำของ step ที่สอง พอเราจัดรูปในรูปแบบของ matrix augmented matrix แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำเป็นในรูปแบบของ triangular form รูปแบบของ triangular form นะครับก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ เขียนให้สวยหน่อย อันนี้จะเป็นศูนย์ทั้งหมด นะครับ ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยคือศูนย์ทั้งหมด เราจัดให้รูปเป็น triangular form นะครับ วิธีการนะครับจะตั้งโจทย์อันเดิมก่อนคือเท่ากับ อันนี้สอง หนึ่ง สามลบหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง สองลบสี่ ลบสาม หนึ่งลบสาม หนึ่ง นะครับหนึ่งลบสองลบสี่ หนึ่ง เก้า สิบ หก เก้า นะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะทำให้เป็น triangular form triangular form คือทำให้เป็น ศูนย์ทั้งหมดนะครับในตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมอันดับสิ่งที่เราจะทำก็คือ จะทำก้อน ของตรงนี้ครับให้มีค่าเป็นศูนย์ดังนั้นคอลัมน์ที่หนึ่งก็คือเราต้องทำตรงนี้ให้เป็นศูนย์ก่อน สามพจน์นี้ให้เป็นศูนย์ก่อน นะวิธีการนะครับก็เริ่มจากตัวที่หนึ่งจะกำจัดหนึ่งออก เราก็ตั้งแถวนะครับแถว อาร์ สอง ลบกับวงเล็บ R ที่อยู่ข้างบน อาร์ สอง คือ อาร์ หนึ่ง ที่เราจะเป็นตัวเทียบตัวใช้นะครับซึ่งเราจะใช้เป็นตัวมันเอง ส่วนด้วยตัวที่อยู่ข้างบนมันก็คือหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้ นะครับก็คือเป็น อาร์ สาม ลบกับวงเล็บ อาร์ หนึ่ง นะตัวบนสุด นะครับเทียบกับตัวมันเองส่วนด้วยตัวที่อยู่ข้างบนสุดที่เราเทียบก็คือสามส่วนสอง ตัวนี้ก็คือ อาร์ สี่ ลบกับวงเล็บ อาร์ หนึ่ง นะครับซึ่งก็คือตัวมันเอง ส่วนด้วยตัวบนสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำของในแต่ละส่วนกันนะเพื่อเรากำจัดค่าหนึ่ง สามแล้วก็ลบหนึ่งออกไป นะครับวิธีการนะอาจารย์จะมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะครับวิธีการนะครับก็เริ่มจาก อาร์ สอง ก่อน อาร์ สอง นี้คือแถวที่สองทั้งหมดเริ่มจากตัวที่หนึ่งก่อน ก็คือหนึ่งลบกับวงเล็บหนึ่งส่วนสองคูณกับตัว อาร์ หนึ่ง ข้างบนตรงนี้ก็คือบนนี้ก็คือสองนั่นเอง ตัดกันนะครับหนึ่งลบหนึ่งก็มีค่ากับศูนย์นะเราได้กำจัดตรงนี้ได้เป็นศูนย์แล้วเราทำทั้งแถวเลยครับ อันถัดมาก็จะเป็นหนึ่งลบกับ หนึ่งส่วนสองคูณกับลบหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้หนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสองคูณกับลบสาม เท่ากับ สองจุดห้า ตัวถัดมานะครับหนึ่ง เป็นสองแล้วตัวถัดมาคือลบสองนะครับ ตัวถัดมาอันนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งลบสอง นะครับตัวถัดมาก็คือลบสองลบกับหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับหนึ่ง เท่ากับลบสองจุดห้า นะครับ แล้วก็ สิบ ลบกับหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับ ลบเก้า คูณกับเก้านะครับคูณกับลบเก้า นะครับเอาในที่นี้อาจารย์ขอใส่โจทย์เพิ่ม ข้างบนคือลบเก้านะ เขียนไม่ครบนะครับอันนี้ลบเก้า ดังนั้นนี้ก็เป็นลบเก้าก็จะได้ออกมาเท่ากับ สิบสี่จุดห้า นะอันนี้ได้ละหนึ่งอัน ของตัว แถวสองนะครับ เรามาทำตัวแถวที่สามต่อ ตัวแถวที่สามนะครับก็คือจะเริ่มจากตัวเลขสามก่อน <coughs> นะก็คือสามลบกับสามส่วนสอง คูณกับตัวบนสุดก็คือ อาร์ หนึ่ง ตัดกันก็มีค่าเท่ากับศูนย์กำจัดได้ละ เท่ากับถัดมาคือสองลบกับสามส่วนสอง นะครับคูณกับลบหนึ่ง เท่ากับ สามจุดห้า ลบสามนะครับลบกับสามส่วนสองคูณกับลบสาม เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับลบสี่ คูณลบสี่นะครับ ถ้าเหมือนเดิมนะลบสี่ลบกับสามส่วนสองนะครับคูณกันหนึ่ง เท่ากับลบ ห้าจุดห้า ตัวสุดท้ายนะครับก็คือหกนะครับลบกับสามส่วนด้วยสอง คูณกับลบเก้านะครับมีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดห้า อันนี้ก็ได้เป็นของแถวที่สาม เราจะทำทั้งแถวเลยนะครับที่เราต้องการกำจัด ให้มีค่าเป็นศูนย์ นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นแถวที่สี่ ก็คือแถวนี้ ก็จะเท่ากับนะครับตัวแรกหนึ่งคือลบหนึ่งนะครับลบกับลบหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยตัว อาร์ หนึ่ง ก็คือสอง ตัดกันนะครับมาหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ นะครับถัดมาก็คือลบสี่ลบกับลบหนึ่งส่วนสอง คูณกับลบหนึ่งเท่ากับลบสี่จุดห้า นะครับ หนึ่งลบกับลบหนึ่งส่วนสอง คูณกับลบสามเท่ากับลบศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่งลบกับลบหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่ง นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หกลบกับลบหนึ่งส่วนสองคูณกับลบเก้า เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะได้มาของเป็นแถวที่สี่ นะครับ แถวที่สี่ละ นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยที่เราทำได้ แล้วใช่ไหมครับก็สามารถกำจัดให้มีค่าเป็นศูนย์ได้ จากนั้นก็ใส่ก่อนคือสองลบหนึ่งลบสามนี้ตัวเดิม นะครับอันนี้เป็นเก้า แถวหนึ่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับพอมาดูแถวที่สองนะครับที่เราทำออกมาได้ใน output ตรงนี้ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ครับก็คือศูนย์ หนึ่งจุดห้านะครับ สองจุดห้า ลบ สองจุดห้า นะครับ สิบสี่จุดห้า ถัดมานะครับก็คือศูนย์ สามจุดห้า เยอะนิดนึงนะครับ หนึ่งจุดห้า ลบ ห้าจุดห้า นะครับ สิบเก้าจุดห้า นะครับ แถวถัดมานะครับก็คือศูนย์ ลบ สี่จุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับได้ละ หลังจากนั้นเราก็ทำต่อครับก็คือสิ่งที่เราต้องทำต่อคือในคอลัมน์ที่สองเราต้องกำจัดตรงนี้ออกสองตัว เพื่อจะทำให้มีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้นนี้ก็จะตั้งเป็น อาร์ สาม ลบกับวงเล็บ R ที่อยู่ข้างบน อาร์ สาม ในที่นี้ก็คือจะเป็น อาร์ สอง ตัวมันเองก็คือ สามจุดห้า ส่วนในตัวที่เป็น อาร์ สอง ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น อาร์ สี่ นะครับลบกับวงเล็บตัวที่อยู่ข้างบน ที่เราจะ ทำนะครับก็คือตัวนี้ หนึ่งจุดห้า คือสอง อาร์ สอง นั่นเอง ตัวมันเองก็คือลบ สี่จุดห้า นะครับส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับ อันนี้เราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับทำเหมือนเดิม อาจารย์ก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะครับอันนี้ก็คือเป็นของ อาร์ สาม อาร์ สาม นี่คือจะเริ่มที่ สามจุดห้า ลบกับวงเล็บ สามจุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับมาคูณด้วย อาร์ สอง ในนี้คือ หนึ่งจุดห้า ตัดกัน ลบกันมีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับตัวถัดมานะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับลบกับ สามจุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับคูณกับ ตัวบนนี้นี่ก็คือ สองจุดห้า นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับลบ สี่จุดสาม นะครับ ถัดมาคือลบ ห้าจุดห้า ลบกับ สามจุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า คูณกับลบ สองจุดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ ถัดมานะครับก็คือ สิบเก้าจุดห้า ลบกับ สามจุดห้า นะครับส่วนใน หนึ่งจุดห้า นะครับเราก็มาคูณด้วย สิบสี่จุดห้า จะได้เท่ากับลบ สิบสี่จุดสาม นะครับนี่ก็คือเป็นแถวที่สาม อันนี้จะเป็นแมทริกซ์แบบสี่คูณสี่นะในการกำจัดให้เป็น rectangular form อ่าเป็น triangular form ว่าจะเยอะนิดหนึ่ง นะครับ ถัดมานะครับก็อยู่ตรงนี้ละกันนะครับ ก็คือจะมาเป็น ลบ สี่จุดห้า ลบกับลบ สี่จุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ คูณกับ อาร์ สอง ในนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า ตัดกันนะครับ ก็เหลือ ศูนย์ ถัดมานะครับก็คือลบ ศูนย์จุดห้า ลบกับลบ สี่จุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย สองจุดห้า นะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับ เจ็ด ถัดมานะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ลบกับลบ สี่จุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ คูณด้วย ลบ สองจุดห้า นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบหก ถัดมานะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า ลบกับ ลบ สี่จุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย สิบสี่จุดห้า นะครับ มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ทำได้แล้วครับของกำจัดในคอลัมน์ที่สองนะครับของแถวสามและสี่ ซึ่งเราก็จะได้ออกมาเท่ากับนะครับอาจารย์ก็เขียนแมทริกซ์ต่อ นะครับ ก็คือ สองลบหนึ่งลบสาม หนึ่ง เก้า อันนี้ก็คือ ศูนย์ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า ลบ สองจุดห้า สิบสี่จุดห้า นะครับ แล้วก็นี้ก็จะมา ศูนย์ นะครับ ก็เรียงตามอันนี้เลย ศูนย์ นะครับ แล้วก็ นะครับ เรียงตามอันนี้ก็คือแถวนี้ ใช่ไหมของตัว นี้นะครับ ก็คือ เริ่มตั้งแต่สามนี่คือเป็น ศูนย์ ลบ สี่จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ลบ สิบสี่จุดสาม นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็คือตรงนี้นั่นเอง อันนี้ศูนย์ไว้ก่อน อันนี้ก็คือ ศูนย์ เจ็ด ลบ หก แล้วก็ สี่สิบห้า นะครับ หลังจากนั้นพอเราได้แมทริกซ์อันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ยังไม่ได้เป็น triangular form เพราะว่าต้องเหลือตัวนี้ตัวหนึ่ง แต่เราก็มาทำในคอลัมน์ที่สามต่อ ในนี้ก็คือแถวที่สี่ ลบกับวงเล็บตัวที่อยู่บนแถวที่สี่ก็คือ อาร์ สาม แถวที่สาม ตัวมันเองก็คือ เจ็ด ส่วนด้วยตัวที่อยู่ข้างบน ก็คือ เจ็ด ส่วนด้วยลบ สี่จุดสาม นะครับ ซึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็จะได้มาว่านะครับ ก็คือเริ่มจาก เจ็ด ลบกับ เจ็ด ส่วนด้วยลบ สี่จุดสาม นะครับ คูณด้วยตัวที่อยู่ข้างบนก็คือลบ สี่จุดสาม ตัดกันนะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวถัดมาก็คือลบหก ลบกับ เจ็ด ส่วนด้วยลบ สี่จุดสาม นะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดสาม นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบ ห้าจุดห้า ถัดมานะครับก็คือ สี่สิบห้า นะครับ ลบกับ เจ็ด ส่วนด้วยลบ สี่จุดสาม นะครับ มาคูณด้วยตัวบนก็คือลบ สิบสี่จุดสาม นะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้แล้วในแถวคอลัมน์ที่สามนะครับ แถวที่สี่นะครับ ซึ่งก็จะได้คำตอบมาว่าเท่ากับ สองลบหนึ่งลบสาม หนึ่ง เก้า อันนี้ก็คือเหมือนเดิมคือ ศูนย์ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า ลบ สองจุดห้า สิบสี่จุดห้า นะครับ อันนี้ก็ ศูนย์ ศูนย์ ลบ สี่จุดสาม ศูนย์จุดสาม แล้วก็ลบ สิบสี่จุดสาม ถัดมาคือ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ลบ ห้าจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็น triangular form เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองที่เราจะทำให้ตรงเนี้ยทำให้มีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมด เขาจะเรียกเป็น triangular form นี่เป็นของ step ที่สอง <coughs> นะครับ พอหลังจากที่เราทำ step ที่สองได้แล้วเนี่ย ก็จะมาทำเข้าสู่ step ที่สามครับ step ที่สามเขาจะเรียกว่าเป็น back substitution นะครับ back substitution เขียนให้สวยหน่อย ก็คือการ <coughs> ก็คือการแทนค่าย้อนกลับนั่นเองนะครับ substitution การแทนค่าย้อนกลับนะครับ เข้าไปในระบบ ดังนั้นจากตรงขั้นตอนที่สองที่ได้เนี่ยจะเขียนเป็นสองในนี้มันก็คือ W X Y Z นั่นเองนะครับ ในแต่ละตัวแถวมัน ดังนั้นก็จะออกมาได้ว่า สอง W ลบ X ลบ สาม Y บวก Z เท่ากับลบ อ่า ลบเก้านะ อาจารย์ลืมใส่ลบอีกแล้วนะครับ ลบเก้า ลืมใส่ทุกอันเลยลบเก้าลบเก้า นะครับแล้วในการทำคณิตศาสตร์นะครับในการคูณเราก็ต้องค่อยๆช่วยกันดูนะครับ นะครับลบเก้านะครับแล้วก็ อันนี้ศูนย์ก็หมดไปใช่ไหมก็คือ หนึ่งจุดห้า x หนึ่งจุดห้า นะครับบวกด้วยหนึ่งจุดห้า x บวกด้วย สองจุดห้า y นะครับลบด้วย สองจุดห้า z เท่ากับ สิบสี่จุดห้า ลบ สี่จุดสาม y บวกด้วย ศูนย์จุดสาม z เท่ากับ ลบ สิบสี่จุดสาม นะครับ แล้วก็ลบ ห้าจุดห้า z นะครับมีค่าอยู่เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับเราก็ทำการหาสมการนี่แหละครับสมการนี้ก็ จะได้ออกมาว่า z นะครับเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ส่วนด้วยลบ ห้าจุดห้า นะครับมีค่าเท่ากับลบสี่ ได้แล้วหนึ่งตัว ถัดมานะครับคือลบ สี่จุดสาม y บวกด้วย ศูนย์จุดสาม z ก็คือลบสี่เท่ากับ ลบ สิบสี่จุดสาม นะครับ ก็จะได้ออกมาว่า y เท่ากับลบ สิบสี่จุดสาม นะครับลบบวกด้วย หนึ่งจุดสอง ส่วนด้วยลบ สี่จุดสาม จะได้เท่ากับสามนะครับ ถัดมานะครับก็ หนึ่งจุดห้า x บวก สองจุดห้า y y ในที่นี้ก็คือสาม ลบกับสอง เอ่อ สองจุดห้า นะครับลบกับ สองจุดห้า คูณกับลบสี่ ก็คือ z นั่นเองนะครับเท่ากับ สิบสี่จุดห้า ดังนั้น x เดียวก็จะเท่ากับ สิบสี่จุดห้า ลบด้วย เจ็ดจุดห้า ลบสิบ ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งจะได้ออกมาเท่ากับลบสองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็ สอง ดับเบิลยู นะครับลบ x ก็คือลบสอง นะครับมาลบกับ สาม y ก็คือสาม บวกกับ z ก็คือลบสี่นะครับเท่ากับลบเก้า นะครับดังนั้น w ก็จะเท่ากับลบเก้า ลบสอง นะครับบวกด้วยเก้านะครับเราก็บวกด้วยสี่ ทั้งหมดส่วนด้วยสองนะครับซึ่งก็จะได้ออกมาว่าหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราก็ได้ ตัวครบแล้วครับก็คือ W เท่ากับหนึ่ง นะครับ x เท่ากับลบสองนะครับ y นะครับเท่ากับสามแล้วก็ z นะครับเท่ากับลบสี่นะครับก็คือตัวคำตอบที่เราต้องการนะครับ w เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับลบสอง y เท่ากับสามแล้วก็ z เท่ากับสี่ นะครับนี่ก็เป็นการทำนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะลองเช็ค ว่าทำถูกต้องหรือเปล่า นะครับก็เช็คได้นะ จากโจทย์ด้านบนนะครับก็คือ สอง w ลบ x ลบ สาม y บวก z เนี่ยเขาบอกว่าเท่ากับลบเก้าเราก็ลองแทนค่าเลยครับ นะครับก็คือแทนค่าคือสองคูณกัน w คือหนึ่ง ลบกับลบสองนะครับลบกับสามคูณสามลบสี่ก็จะมีค่าเท่ากับลบเก้าซึ่งก็คือลบเก้าทั้งคู่ก็คือถูกต้อง นะครับอันถัดมาถ้าเป็น w ลบกับบวก x บวก y ลบ สอง z เท่ากับสิบ นะครับดังนั้น w ก็คือหนึ่งนะครับ x คือลบสองนะครับบวก y ก็คือสาม ลบกับ สอง z ก็คือลบสี่นะครับเท่ากับสิบ เมื่อ featuring กันแล้วก็ได้สิบเท่ากัน นะครับเป็นวิธีการเช็คอีกรอบหนึ่ง สาม w บวกด้วย สอง x นะครับลบ สาม y ลบ สี่ z เท่ากับหก ดังนั้นก็แทนค่านะครับสามคูณกับหนึ่งบวกด้วยสองคูณกับลบสอง นะครับลบสามคูณสามนะครับแล้วก็ลบสี่คูณกับ ลบสี่เท่ากับหกซึ่งก็คือหกทั้งคู่ นะครับ ลบ w นะครับลบ สี่ x บวก y บวก z เท่ากับหก ก็คือลบหนึ่งลบกับสี่คูณกับลบสอง บวกด้วย y ลบกับสี่เท่ากับหกก็คือหกเท่ากับหกนั่นเอง ก็เป็นคำตอบนะครับนี่คือวิธีการเช็คที่ อาจารย์แสดงให้ดูนะครับว่า สามารถทำได้และก็ถูกต้องนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของวิธีของ Gaussian Elimination นะครับ